ทำเอาแฟนๆว้าว เกรซ กาญจน์เกล้าทำเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มไฮโซนิคเล่นใหญ่ใจกลางกรุงค่ะ เป็นอีกคู่รักที่หวานกันสุดๆค่ะ อย่างนักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้าและแฟนหนุ่มไฮโซนิค ไม่ว่าจะมีโอกาสพิเศษอะไรทั้งคู่ก็จะมีเซอร์ไพรส์หวานๆให้ได้รับชมอยู่ตลอด เช่นเดียวกับวันคล้ายวันเกิดของไฮโซนิคสาวเกรซก็ไม่รอช้าค่ะทำเซอร์ไพรส์สุดหวานเวอร์ให้กับแฟนหนุ่ม โดยสาวเกรซนั้นได้โพสต์โมเมนต์หวานผ่านทาง IG ส่วนตัว จัดเต็มทำเซอร์ไพรส์สุดอลังการทุ่มเทสุดๆค่ะ ด้วยการแปะป้ายจอ LED ขึ้นภาพคู่พร้อมข้อความฉลองวันเกิดหนุ่มนิก หลังมอเตอร์ไซค์รับส่งอาหารกว่า 20 คัน ขับเรียงรายกันเต็มถนนในกลางเมืองเลยทีเดียวค่ะ